Could wait for 1,000 years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the chance? I know I surely would. When you're away, there's a hole.
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป Home Office เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือเราจะมา cleaning แล้วก็ organizing กันด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยิ่งอยู่ไปของยิ่งเยอะนะคะ ทุกคนคือแบบมันเริ่มรกรกต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการทำทัวร์ Home Office ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเปิดคลิปนี้ดูคลอไประหว่างที่เราจัดไปด้วยกัน แล้วก็ไปจัดของตัวเองด้วยก็ได้ อันนี้ก็คือมีจัดห้องน้ำจัดตู้เสื้อผ้า เก็บกวาดเครื่องเขียน แล้วก็เก็บตู้เย็น เครื่องเขียนเป็นอะไรที่อยู่คู่กับช่องเราตลอดเวลาเก็บเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะคะ แล้วถ้าเกิดใครดูคลิป unbox ก็จะเห็นว่าเราเพิ่งมีมาใหม่อีก1เซตเก็บกันต่อไปจ้ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเรามีของในการ organize ต่างๆ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีของตกแต่งด้วย พวกกระถางต้นไม้อะไรต่างๆนะคะ ชั้นเชิญมากมายที่เก็บพวก masking tape อะไรอย่างนี้ก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการ organize กัน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเริ่มจากการตกแต่งห้องน้ำชั้น 2 ก่อน โอ้ทุกคนต้องไม่เคยเห็นห้องน้ำชั้น2นั้นแน่เลย เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำโล่งๆนะคะ คือยังไม่ได้รับการตกแต่งอะไรเลย แล้วนัทเป็นคนที่ทำงานตอนกลางคืนห้องเนี้ยค่อนข้างบ่อยแล้วมันแบบ ตอนกลางคืนเข้าห้องน้ำแล้วมันแอบน่ากลัวนิดนึง ก็คือกลัวผีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาตกแต่งสักหน่อยมันจะได้ดูอบอุ่น แล้วก็แบบรู้สึกน่าเข้าตอนคืนมากขึ้น ส่วนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์จัดระเบียบในห้องน้ำที่จำเป็นนะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ 3M Command ก็จะมีอุปกรณ์วางไดร์เป่าผม อุปกรณ์วางแปรงสีฟันและยาสีฟัน ราวแขวนอเนกประสงค์ชนิดปรับความยาวได้ มีตะกร้าอเนกประสงค์ แล้วก็อุปกรณ์วางกระดาษชำระแบบชนิดซองนะคะ อันนี้เป็นเทปกาวชนิดทนน้ำนะคะ เราลอกแล้วติดได้เลย วิธีติดตั้งนะคะทุกคนง่ายมากก็คือแค่ทุกคนนะคะเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวที่จะติดให้สะอาดก่อน แล้วก็ถ้าติดที่เป็นกระเบื้องหรือกระจกอะไรเงี้ยให้ใช้ primer ที่เขาให้มาทาบริเวณนั้นด้วย หลังจากที่เราติดเทปคอมมานด์บนพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ติดตะกร้าเข้ากับผนังได้เลย แล้วก็กดไว้ แล้วดันตะกร้าขึ้นเบาๆแบบนี้ ให้เหลือแต่ฐานพลาสติก แล้วก็กดฐานพลาสติกไว้อีก เพื่อให้เทปเนี่ยยึดติดได้แน่นมากขึ้น แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ primer ทาแบบเมื่อกี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาการรอได้นะฮะ
A few moments later.
พอครบเวลาแล้วค่อยเอาตะกร้าใส่กลับลงไปบนฐานพลาสติก แล้วก็วางของได้เลย แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครติดไปแล้วรู้สึกไม่ชอบอยากย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่งก็ลอกเขาออกได้นะคะ ทุกคนเขาไม่ทิ้งคราบนะ เอาไปติดใหม่ได้เลย มันจะเป็นเทปกาวแบบนี้ฮะ เราลอกแล้วติดได้เลย เราว่าติดตั้งแบบ 3M Command แบบนี้ก็ดีนะ เพราะว่าคือเราสามารถทำได้เองไง เราไม่ต้องมาคอยเจาะผนังให้ยุ่งยากนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องพึ่งช่างด้วย แล้วแบบยิ่งเราอยู่บ้านเช่าด้วย เราต้องถนอมผนังเนาะ มีความติดง่ายมากค่ะ ทุกคนเราติดไปทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงเวลาตกแต่งน้องๆกันดีกว่า เย้ ด้วยความที่เราอยากแต่งห้องน้ำให้มันดูแบบเป็นคลีนๆสบายตามีต้นไม้นะคะ ให้รู้สึกถึงธรรมชาติด้วยนิดหน่อย แล้วก็เราก็จะหาพวกตะกร้าสานต้นไม้เลื้อยที่มันแบบเป็นใบห้อยออกมานะคะ มาวาง แล้วก็จะมีพวกของตกแต่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้มันเข้าธีมกันมากขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่สามารถเอามาติดกระจกต่างๆได้ เราก็เลยเอามาติดตัวขวดปั๊มที่จะเอามาใช้ปั๊มของด้วย แล้วก็มาติดกระจกด้วยนะคะ ด้วยความที่เราติดอะไรให้เป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเวลาเราเข้าห้องน้ำมามันก็จะสามารถใช้งานหยิบจับได้ง่าย แล้วก็ดูสะอาดตาด้วยนะคะ ปกตินะเป็นคนไดผมในห้องน้ำเพราะว่าผมมันจะได้ร่วงอยู่ในห้องน้ำแล้วเราเก็บทีเดียวนะฮะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ห้องน้ำน่ารักขึ้นเป็นกองเลยเนาะจะต้องพา mini tour กันหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการใส่ไดร์เป่าผมแล้วก็หวีต่างๆนะคะ น้องจะมีความทะลุลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นที่ใส่แปรงสีฟันยาสีฟันต่างๆ พร้อมกับน้องสุดปุกปิกของเรา อันนี้ก็คือสมมุติเอาไว้ล้างมืออะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็คือที่เพิ่งติดไปเป็นที่สำหรับดึงกระดาษทิชชู่ต่างๆ แล้วก็สามารถใส่ของณตรงนี้ได้อีกหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็มาถึงในโซนตรงนี้ของเราก็คือน่ารักมาก อันนี้ไว้วางของนั้นเอาไว้วางเทียนเพื่อความกรุบกริบ แต่ว่าจริงๆกลิ่นมันจะมาจากอันนี้นะคะ น่ารักมากเลย เป็นภาพรวมที่ออกมาได้สุดคิ้วมากนะคะ มีความเห่อมากฉันจะลงมาอาบน้ำข้างล่างนะจ๊ะ พวกของตกแต่งอะไรต่างๆ แล้วก็พวกอุปกรณ์จัดเก็บต่างๆนะก็จะแนบลิงก์ไว้ให้ทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันด้านล่างได้นะ ใครชอบไหนก็คือโยนใส่ตะกร้าได้เลยจ้ะ เหมือนเดิมนะคะอ๋อเลิศมากห้องน้ำฉัน
Though the shoes I wear are a mess, as I walk, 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 and I keep on walking till I'm at the end.
ถึงโซนห้องนอนแล้วจ้า
การดูดฝุ่นนี่จะเป็นกิจกรรมที่ต้องทำเสมอเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบยิ่งเราเป็นภูมิแพ้ใช่ปะเราก็ต้องยิ่งดูดบ่อยๆแล้วเวลาเห็นแบบมันมีฝุ่นเล็กๆจับอยู่ตรงพื้นแล้วไรแสงมันมากระทบนี่จะปล่อยผ่านตาไม่ได้นะคะเราจะต้องทำการดูดน้องเข้าไปให้เสร็จสิ้นแล้วก็จะต้องคว้านเข้าไปถึงใต้เตียงด้วย เพราะว่าฝุ่นก็จะไปรวมตรงนั้นเยอะมากแต่ก็เพลินๆดีฮะทำไปเรื่อยๆ
ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะทุกคนด้วยความที่ผู้หญิงอะเนาะ accessory เยอะมันก็จะมีแบบพวกของกระจุกกระจิกต่างๆทำให้ถ้าเกิดแบบเราใส่เข้าไปในลิ้นชักทั้งหมดเลยมันอาจจะดูไม่เป็นระเบียบนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่แบบคอยแบ่ง accessory ข้างในลิ้นชักที่เก็บพวกเสื้อผ้าต่างๆให้มีระเบียบมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายขนาดเราก็มาลองวัดกับลิ้นชักตู้ของเราว่าเราอยากแบบใส่มากน้อยแค่ไหน
Away, there's a hole in my heart. Feels like deja vu. So come back soon, you are my missing part. I know that you'll be you. 'Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart. Let me be close to you forever, ever, darling.
แล้วก็เวลาเราจัดแบบนี้จริงๆมันก็แอบฟินเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเราเปิดเก๊ะมาแล้วเราเจอของรกเลย มันก็จะรู้สึกติดๆในใจเหมือนกันว่าอุ๊ยมันรกอะแล้วมันก็รู้สึกรกในใจ
ท่านดูสิ่งนี้สิคะ ฮ่า นี่คือคลังสมบัติของเก๊ะของเรา ซึ่งมีความรกรุงรังมาก ไม่มีอะไรที่จัดสรรปันส่วนเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้เป็นกล่องเก็บของที่มันสามารถเสียบแต่ละช่องได้ว่าเราต้องการให้มันใหญ่แค่ไหน
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นความโรคจิตของเรานิดๆเหมือนกัน ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเจอความเรียงเป็นระเบียบอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกฟิน ฟินแบบแปลกๆ หรือเขาเรียกว่าโรคคลั่งระเบียบ แต่เราก็ไม่ได้คลั่งขนาดนั้นนะ แต่เราก็ชอบให้มันแบบออกมาดูสวยงามนะคะ แต่ว่าเราก็เข้าใจแหละว่าจริงๆแล้วคนเรามันไม่สามารถเป๊ะได้ทุกระเบียบนิ้วอะไรขนาดนั้น มันก็ปล่อยได้บ้าง แต่ว่าถ้ามีเวลาหรืออยากลุกขึ้นมาทำก็ลองมาจัดดูนะคะ อาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นก็ได้
For sure, you are my missing part.
I know you'll be you.
เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นโซนกระดาษทิชชู่เปียก อันนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่เครื่องผมต่างๆ มีเครื่องประดับตรงนี้เล็กน้อย อันนี้ของที่เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามเล็กๆ ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นระเบียบอยู่แล้ว ถือว่าโอเคดีทีเดียว
Let me be close to you forever.
และแล้วก็ถึงห้องต่อไปค่ะ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห ตรงนี้ เลือกไม่ถูก หยิบไม่ได้ โอ้โห โอ้โห อีกหนึ่ง My God ช่วงนี้นี่แหละค่ะ ที่แบบเวลาจะเลือกโปสเตอร์อะไรก็ตามแล้วมันหาไม่เจอเพราะว่ามันซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ย นี่ อันนี้เป็นกล่องเก็บสายไฟนะคะ น้องจะมีรูตรงนี้ออกมา อุ๊ย น้อง พังไหมเนี่ย ด้วยความที่ตรงนี้คือมีความแบบว่า แล้วก็ เรามีกล่องเก็บของพวก masking tape ต่างๆ แล้วก็อันนั้นเป็นกล่องเก็บเทปด้วยนะคะ จากที่ลองจัดมาแล้วให้มันดูมีความมินิมอลและเป็นระเบียบนะคะ ทุกคนก็คือพยายามหากล่องหรือว่าหาตู้ที่เป็นทึบๆ แบบนี้ ทึบๆ ทึบๆ ถ้าเราเก็บของไม่เก่งก็ยัดเข้าไปก็ได้เป็นการปิดฝาแล้วจบ โอ้ยน้องเหมือนปลาหมึกเลย
คือนัทมีปัญหากับโปสการ์ดแล้วก็ของตกแต่งผนังอย่างมาก มีปัญหาตลอดเวลานะคะ เพราะว่านัทวางมันสุ่มรวมไว้ คือไม่มีแยกเลยว่าโปสเตอร์ไหนแผ่นใหญ่แผ่นเล็ก อันไหนเป็นสีโทนไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวเอาตัวกล่องเล็กๆแบบนี้มา มันจะได้แยกเป็นโปสการ์ดชิ้นเล็ก โปสการ์ดชิ้นใหญ่นะคะ จะได้แยกออกจากการใช้งานได้มากขึ้น แล้วถ้าเกิดแบบมี Post-it หรือว่าสติกเกอร์เอามารวมกันเป็นช่องๆแบบนี้มันน่าจะหยิบใช้งานง่ายขึ้นเนาะ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ความเป็นระเบียบแล้วหนึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเพลินๆนะคะ ทุกคนสามารถหาทำได้ ลองหาเวลาในการจัดระเบียบดูนะคะ จะได้แบบหยิบจับใช้ได้บ้าง หรือบางทีจริงๆ เรามาจัดระเบียบแบบนี้บางครั้งได้เจอของชิ้นที่เรานึกไม่ออก หรือเพราะฉันสั่งเยอะเกินไป แต่ก็คือแบบอุ๊ย เราเคยสั่งชิ้นนี้ด้วยหรอ อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อินกับการมีธรรมชาติในบ้านมากๆนะคะ เริ่มซื้อดอกไม้มากขึ้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเป็นของปลอมเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยใจได้
ก็คือจากคลิป Unbox ของเรานั่นเองไม่ว่าจะเป็น masking tape post-it นานาจิตตัง มากมายตรงนี้นะคะ ต้องได้รับการ organize กล่องนี้มันสามารถแบบว่า ซ้อนกัน
Oh, my sweet
ชั้นแบบนี้คือมันจะดีตรงที่ว่ามันสามารถแบ่งเป็น layer 3ชั้นได้นะคะ คือมันจะแยกออกจากกัน ทำให้เวลาเราเก็บอะไรเงี้ย คือเราจะสลับชั้นได้ว่า เอ้ย อยากได้ชั้นล่างเป็นชั้นชั้นเดียว หรือว่าชั้นที่2มี 3 ช่องอะไรเงี้ย คือเรา customize ได้เองหมดเลย ก็ค่อนข้างสะดวกเหมือนกัน ส่วน masking tape หรือว่าของที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะเก็บไว้ในกล่องอีกอันหนึ่งเนาะ เพราะกล่องมีความแบบเปิดหยิบจับใช้ยากกว่านะคะ
In every spectrum. Finally learned my lesson. 'Cause you put all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free. Oh, my sweet baby.
มาถึงในส่วนสุดท้ายแล้วครับทุกคน วันนี้ organize ได้เยอะมากเลยอะปรบมือให้ตัวเองนะคะ ภูมิใจมากในการจัดระเบียบต่างๆ ตอนนี้เรายังเหลืออีกส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของห้องครัวก็คือจะเป็นส่วนของตู้เย็นแล้วก็พวกที่เก็บกาแฟต่างๆ เพราะว่านัดยัดแบบยัดมาก ในส่วนของห้องครัวเราจะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนแบบที่เราทำกันในห้องนอนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการจัดเก็บสำหรับตู้เย็นจะเป็นถาดใสแบบนี้นะคะทุกคน นี่นัดสั่งมา คือมันแบบจะได้เห็นของแล้วก็เลื่อนเข้าออกในตู้เย็นง่ายๆเนาะ เคยเห็นปะในคลิปที่เขาชอบทำ organize แล้วก็วางของตุนของเยอะๆอะ นี่ดูแล้วฟินมากอยากทำบ้าง <laughs> 1 2 3 ปรึ๊บ โอ้โห สุดจะรก รกรุงรังมากไม่ได้การ อันนี้ก็เป็นกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟ แล้วก็กาแฟ โอ้ยอะไรครับเนี่ย แปรงสีฟันมาอยู่ข้างล่างได้อย่างไร โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าอันนี้คือสิ่งที่เรายัดลงไปหมดนะฮะ มาจัดดีกว่าเพื่อความสวยงาม เราจะวางไงดี นี่ดีกว่า
ลิ้นชักอันนี้ถือว่าเป็นลิ้นชักที่นัดใช้บ่อยมากๆเลยทุกเช้านะคะ เพราะว่าต้องเปิดมากินกาแฟแทบจะเป็นลิ้นชักแรกของวันที่เห็นเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นจัดระเบียบให้หยิบจับให้ง่าย แยกหมวดหมู่กาแฟให้ง่าย ก็จะทำให้เริ่มเช้าอันสดใสได้ด้วยเนาะ จัดแบบนี้ก็รู้สึก happy ดี จัดไปเลย ทุกคนต้องลองดูมุมที่ถูกต้องหรือว่ามุมที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าบางทีตอนที่เราจัดอะเราก็คิดว่าเอ้ยแนวนอนดีแล้ว แต่ไปๆมาๆคือแนวตั้งดีกว่าอะไรเงี้ย เราก็ปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละตู้ที่เราถนัดเลย
นี่คือสภาพตู้เย็นที่อัดแน่น แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็คือขนมนมเนยต่างๆ แบบหยิบก็ค่อนข้างยากเพราะมันต้องคุ้ย อย่างนี้นะฮะ เราจะเอาตรงนี้มาทำการ organize นั่นเอง
ส่วนของในตู้เย็นนะ ถ้าเป็นคนที่ชอบซื้อของตุนไว้กินนะคะ เป็นนม เป็นเจลลี่ เป็นนมถุงอะไรเงี้ย คือชอบพกติดตู้เย็นไว้มาก เพราะว่านั่งทำงานเฉยๆแล้วบางทีมันเบื่อเนาะ แล้วมันก็แบบอยากกินอะไรบางอย่างให้มันอยู่เป็นเพื่อนได้อะไรเงี้ย ก็คือกินแทนของหวานนั่นแหละ ก็เลยเวลาหยิบจับต่างๆ จะได้ไม่ต้องมาพลวันกันข้างล่าง ก็ดึงถาดอันนี้ออกมาแล้วก็หยิบไปกินได้เลย สวยงาม แล้วก็เลิศมากนะคะ
Finally วันนี้ก็จบลงเอ้ยปวดหลัง <laughs> รู้สึกได้เลยว่าปวดหลัง หวังว่าจะเป็นไอเดียได้ถ้าเกิดใครอยากเอาของไป organize ต่างๆนะคะ อย่าลืมว่าชาวเราช่องเราธรรมเนียมช่องเราก็คือจะแปะลิงก์สารพัดสิ่งไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมลองไปค้นหาดูกันได้นะคะ ในเมื่อเรา organize เสร็จแล้วอะไรต่างๆ มันก็จะใกล้ถึงเวลาของการทำ Office Tour นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นสามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าเอาห้องไหนก่อนดีอะไรต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ค่อนข้างพร้อมแล้วก็เป็นระเบียบมากแล้ว ต้องรีบทำก่อนเดี๋ยวมันจะรกไปอีกรอบนะฮะ แต่ว่าจริงๆ อีกคลิปหนึ่งที่อยากทำก็คืออยากจะพาทุกคนไปดูบ้านชนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เราเป็นคนที่เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานตลอดเวลาบ่อยเกิน แบบเปลี่ยนอยู่นั่นอะเปลี่ยนอยู่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามกันนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย